สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่สนาม Rush Airsoft นะครับผมก็บอกเลยว่าที่นี่นี่เป็นสนามใหม่แถวย่านปทุมธานีนะครับ ก็มีเจ้าของก็คือคุณเบนแล้วก็เป็นเพื่อนๆเขานะครับก็บอกเลยว่าจริงๆที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่ไว้เปิดสอนพวกแนว tactical ของทหารเลย หรือว่า train bodyguard โดยเฉพาะนะครับ แต่หลังๆมาเนี่ยเขาก็ได้ทำพื้นที่มาเปิดเป็นให้เล่น BB GUN หรือว่าเล่น Airsoft กันนั่นเอง และนี่ก็เป็นบรรยากาศสนามของผมทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็จะถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นกัน บอกเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยสนามเนี่ยกว้างมากๆเลยครับผมเป็นทางยาวเนาะแล้วก็มีหลาย game mode ให้เล่นด้วยครับผมไม่ว่าจะเป็น team deathmatch หรือว่าบุกชิงตัวประกันนะครับ แล้วก็ยังมีเล่นตอนกลางคืนได้ด้วยนะครับผม ครับก็เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงเพิ่มเติมก็ไปดูต่อกันในคลิปเลยครับผมไปกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมจีโน่เหมือนเดิมเนาะ ทำ YouTube วันนี้ก็อยู่กับพี่อะไรเอ่ย
สวัสดีครับ ผมอานัสครับผม
ครับพี่เขาเป็นทีมงานที่ Rush Airsoft นะครับ
ใช่ครับผม
ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้เพื่อนๆดูว่าถ้าเรามาที่เนี่ยเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างทำอะไรบ้าง ก็ก่อนอื่นเลยเราลงมาเสร็จปุ๊บเอาของวางจุด safe zone เรียบร้อยแล้ว เราก็เดี๋ยวเราต้องมาวัดปืนก่อน อันนี้ต้องวัดก่อนลงทุกครั้งเลยเปล่าครับ
เอ่อเป็นการวัดก่อนลงครั้งแรกของวันครับผมใช่ครับผม
ครั้งแรกของวันเนาะ
และอาจจะมีการ recheck ระหว่างวัน
อ่า
ด้วยครับ
ครับ ก็มาตรฐานจะอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
ถ้าเป็นลูกที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ จะเป็น สามร้อยห้าสิบ ฟุตต่อวินาทีนะครับผม หรือไม่เกิน หนึ่งจุดหนึ่งสี่ จูลครับ
อือฮึแล้วก็ถ้าเป็นลูกไซส์อื่นนะพี่
ถ้าเป็นไซส์อื่นๆนะครับผมก็คือจะอยู่
ครับ
stand อยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งจุดหนึ่งสี่ จูลครับ ถ้าเป็น ศูนย์จุดสองห้า จะอยู่ที่หนึ่ง
ครับ
อ่า จะอยู่ที่ สามร้อยสิบห้า ฟุตต่อวินาทีครับ
ก็เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันปืนผม Specnaarms ตัวนี้ผมใช้ลูกสองศูนย์ก็เดี๋ยวมาวัดกับพี่เขาดูเลยแล้วกันครับเท่าไหร่
หนึ่งจุดหนึ่งสี่เก้า ครับ
หนึ่งจุดหนึ่งสี่เก้า
ครับผม
ก็ตีว่า
ตอนนี้ตอนตอนนี้ยังได้อยู่ครับ
ตอนนี้ยังได้อยู่โอเค
เพราะว่าอันนี้อันนี้จะเป็นกฎล่าสุดของทางสนามนะครับผมจะอยู่ด้านนี้เลยในส่วนของป้าย
อ่า โอเคถ่ายไว้
แล้วจะเป็นค่าประมาณการนะครับผม
ครับผมค่าประมาณการเนาะ
ใช่ครับเผื่อบวกลบ
เบี้ยววะพี่ผมว่าปกติวะโอเคไหม
ปกติครับ hop up
โอเค
ถูกต้องก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนเข้า safe zone เราก็ทำการปลด magazine ก่อนนะครับ
ผม
เข้า safe แล้วเราก็เข้า safe zone นะครับ safe zone ไม่ใส่ magazine เข้าไปนะครับ
โอเคครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นโซนวัดตัว เอฟ พี เอส เนาะแล้วก็จะมีข้างหน้าที่เข้ามาเลยอยู่ซ้ายมือจะเป็นสนามยิงปืนใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับผมจะเป็นในส่วนของ
แล้วก็
shooting range ครับจะเป็นของ
อ๋อ shooting range
บี บี
ของบี บี
นะครับ ใช่ครับผม
แล้วก็ตัวอีกฝั่งขวาของข้างๆ shooting range จะเป็นอะไรครับ
ตัวฝั่งขวาข้างๆครับ เป็นพื้นที่ในอนาคต
อ่าพื้นที่อนาคตยังทำอยู่
ใช่เราจะ extended ไปอีกครับ
โอเคครับครับผมก็วันนี้อยู่กับปืนเดิม
สภา เมื่อกี้ผมเห็นก็ผม
นี่ผม Specnaarms
ว่าทำไมถึงอัปเดตอย่างนั้นกัน
ตัวนี้ก็บอกเลยว่า safe zone ที่นี่นะ โอเคเลยพื้นที่กว้างเมื่อกี้ผมบินให้ดูอยู่ แล้วก็ตัวสนามใหญ่มากยาวมาก แล้วก็มีหลายชั้นให้ขึ้นไปเลือกเล่นได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวลงสนามกันเลยดีกว่า เจ้าของสนามแกเป็นทหารเก่า เนาะแต่ไม่ใช่คนไทยก็สำหรับใครที่มาเนี่ยจริงๆแกเหมือนว่ามามีโซนอื่นที่จะเปิดเพิ่มเติมด้วยเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นให้ครบทุกโซนแล้วกันวันนี้แต่คนก็หลายๆคนก็เริ่มจะแบบค่อนข้างจะ กลับแล้วเพราะว่าผมมาเย็นมากจริงๆหวังว่า จะได้ถ่ายหลายๆอย่างแล้วกันเดี๋ยวผมก็เดี๋ยว ไปเจอกันในสนามเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับเกมแรกเนาะแกนครับ ครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราเตรียมลงสนามกันแล้วก็เดี๋ยวขอเตรียมตัวก่อน เดี๋ยวก็พร้อมไปแล้วผม พร้อมแล้วพร้อมแล้วเดี๋ยวก็เหมือนตอนนี้เขาจะให้เล่นโหมด Free for All เนาะก็เดี๋ยวรอ รอยิงกันเองหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ยเพราะว่าคนเริ่มน้อยแล้ว ครับ ก็เดี๋ยวเรา เตรียมตัวลงสนามกันเลยเหมือนเขาจะให้ไปแอบกันก่อน ตอนนี้ไม่มีฝั่งกันแล้ว เฮ้ยพี่ชายจะยิงผมจริงๆหรอ จะยิงผมจริงๆหรอ
ไม่มีมิตรและศัตรูเว้ยแล้วเนี่ย
ไม่มีมิตรศัตรู
มีแต่ศัตรูไอ้นิดเว้ยเนี่ย
ตายแล้ว
แยกแยกกระจายเลยเนี่ย
โดนยิงแล้วออกแล้ว ไม่ไหว แต่ข้างในร้อนนะร้อนแบบร้อนอยู่ อยู่สูงด้วย ไป เดี๋ยวเรามาลองเทส สนามยิงปืนกัน ไกลไป โดนยิงแล้วผมลืมพันทูนิเก้เว้ยจริงๆยังอยู่ได้อีกชีวิตหนึ่งลืมพันทูนิเก้ เรียบร้อยเลย เอ้ย ก็เดี๋ยว รอเข้าอีกรอบ ยังไม่ได้ใช้อีกแม็กเลยมีแม็กเดียวไม่ได้ทำอะไรเลยล้มแล้วละ เฮ้ยเพื่อนๆโคตรเจ๋งเว้ย เป็น ซี คิว บี ข้างบนเว้ยมีเวลาจับให้ด้วย เราเวลาเข้าบนแล้วก็บุก หันดู นี่ ได้เข้าตรงนี้ปะ ปึ๊บ เขามีกล้องติดเลยนะเราต้องยิง ไม่เจ๋งอ่ะ เชี่ย เชี่ย โคตรเท่อะ เฮ้ย เท่จัดอ่ะแล้วเข้าสองคน นี้นี้ อ่าฮะ เขามีลูกศรบอกอยู่เว้ย เชี่ยอ๋อนี่มีขอบให้ดูด้วย เชี่ยเพื่อน โคตรเจ๋ง โห ไอ้โฟนไหนอ่ะเหี้ย เฮ้ย แล้วออกนี่เหรอ แล้วโคตรจ้าบอ่ะ โอ้ยเหี้ยโคตรดีเราลองเรามาปรับเป้าปืนเนี่ยอย่าเพิ่งเพิ่งน็อกเลยโอเคครับเดี๋ยวไว้ทีหลังไว้มาเล่นอันอื่น
อ่ะพร้อมก็กด
อ่ะ นี่ไง
อ่ะเข้าเข้า
เฮ้ยโทษ
ไม่เป็นไรอยู่เลย อ่ะเข้าเข้าพี่น้องเข้า
ยิงเลยครับ
โอเค ไปต่อ พี่น้องเข้า
เฮ้ย
โอเคเคลียร์ แต่พี่เข้านะ
ใช่เฮ้ย เข้าไหน
มาทางนี้ พี่น้องเข้า โอเคต่อเดินนำเลย
เลือกเคลียร์ไปแล้วนี่ใช่ปะ
ใช่เก็บแล้วเดินตามเดินตามเดินไปเลยเดินไปเลย อ่ะไปเข้าก่อน เข้าตาม
เดี๋ยวนะครับ
พี่น้องเข้า เข้าไปเลย
อ่ะ
ไปตาม
เดี๋ยววะ
เดินต่อพี่ อย่าเพิ่งรถ เข้านะ
อ่ะ
กดกดหยุดรับ สวย คนเหนื่อยเลยแม่ง
อีกรอบไหม ว่าน่าดีขึ้น
ได้นะ
เออไม่แย่ไม่แย่
ไม่ไม่แย่ไม่แย่แต่ได้อยู่ ถ่ายไว้ดิเวลาเท่าไหร่
นาทียี่สิบแปดวิเก้าสิบเอ็ด
ลองลองใหม่ดีเลย
เคฟรอบสอง
มีอะไรจะเข้าตามกัน ถ้าพี่บอกว่าถ้าพี่บอกว่าน้องเข้าน้องเข้าตามมันเดี๋ยวพี่นำก่อนโอเคป่ะ โอเคไป ลองเข้า โอเคพี่เข้า ลองเข้า
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่เข้านะ ผมไม่ไม่ดูหลังเลยกู
ดูอยู่
ไปไปเลย
ใครใครต่อพี่ป่ะ
พี่ต่อพี่ต่อ
ผมมือซ้ายไม่เป็นเลย
เออฝึกไว้ฝึกไว้ มาพี่นำต่อ
เฮีย
อ่ะลองเข้า
เฮีย
พี่เข้าต่อ
ยังยิงไม่แม่นในมือซ้าย เฮียเกือบ เฮ้ยผมสะดุดพี่ เฮีย สะดุดตอยตอนนี้ว่าจะลงไป free fall แล้วดีขึ้นมา
ดีขึ้นมาห้าวิ
ห้าวิ
ลองเดี่ยวดูไหม
อ่ะลองดู
ลองดิ
พี่กดเลยงั้น
เดี๋ยวพี่กดให้นะ สาม
เอาสาม
สองหนึ่งไป
ยิงทุกเป้ายิงทุกเป้า
อ่ะพร้อม
ไป เออ
คนน้อยออก สามคน ตัวน้อยออก
ใครออกคนนั้นเลือก
เลือกประตูครับ ไปเลือกเลย ไปกับบัดดี้เลือกเลย ปล่อยยิงฉุบ เลือกประตูเลยครับ
ขึ้นไปไหนชั้นสามแล้วนะ
ชั้นสามเราขึ้นชั้นสองใช่ไหมเราวิ่งออกไปฝั่งเนี้ยมันจะมีประตูมันจะมีคอนเทนเนอร์อยู่เข้าปุ๊บแล้วก็
บันได
เข้าไปปุ๊บไปเข้าหน้า
คือโหมดนี้คือ King of Hill ใช่ปะ
ไม่ใช่ ก็คือยิงเคลียร์เหมือนกัน
คือ
แต่ว่าขอให้ขึ้นข้างบนให้ได้พอ แต่ถ้าตายหมดก็ตายหมดก็เลย
โอเค เหมือนเดิมที่เราเล่นกันเมื่อกี้นี่ ที คิว บี
นะ ตรงนี้ตรงนี้
ผมโดนใช่ไหมฮิต พี่ไปไหนไปขวาปะไปขวาไหม
เดินไปพร้อมกันได้มันจะได้ระวังหลังกันด้วย ไปพุ่ง
ผมไปทางนู้นพี่ไปทางนู้น
ไปเลย
ไม่โดนผม
โดนไหม
ไม่โดนไม่โดน
พี่โดนพี่โดน
อันนี้สามนะเดี๋ยวไปทางนี้สามตรงไป
วิ่งไปแล้วขึ้นไปแล้ว วิ่งขึ้นไป
พี่ดูหลังให้พี่ดูครับ อะไรเนี่ย อ๋อ
ผิวจัด
รู้เลยว่าคือทางไหน รู้เลยคือทางไหน รู้เลย
ติดด้วยแหละประเด็นขึ้นตรงนี้ติด
เออตรงเนี้ย ถ้าถ้าวิ่งเราต้องวิ่ง อยู่ขอบขอบวิ่งได้วิ่งได้วิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งได้วิ่งเลยวิ่งเลย
เออรอ
อ๋อโดน โดน เออมุมนี้มันได้เปรียบจริงเว้ย มุมนี้ได้เปรียบจริงเว้ย ที่โค้ดสองไปชิดซ้ายขวาแล้วก็เล็งสี่
โดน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  เรามีเล่นปืนพกดีกว่า
กระสุนน่าจะเอียงปืนมันใช่กระสุนที่น่าจะเอียง
โดนเลยไม่ทันทำอะไร
ใส่ขา
ก็ จบไปแล้วสำหรับเอ่อคลิปวันนี้ที่มาเล่นที่ Rush Airsoft นะครับผมก็บอกเลยว่าตอนนี้กำลังเก็บของกันอยู่กับพี่ๆเนาะมืดแล้วสนามมืดแล้วนี่อยู่กับพี่กรรมการตัวตึง เดี๋ยว
ตึงฮะ
ตัวตึงตัวตึง
หลังหมดแล้ว
ปวดหลังนี้อันนี้ท่านทูต ตัวประกันของเรา
ชื่อชื่อมีชื่อไหม
มีชื่อไหม
เดี๋ยวตั้งกันเดี๋ยวเราใส่ขอใส่แขนใส่ขาใส่หน้า
แต่ชื่อ บ๊อบบ๊อบ
<laughs> เรียกบ๊อบไปก่อน
เรียกบ๊อบไปก่อนแล้วกันก็เดี๋ยวเขาจะติดไฟตรงนี้เพิ่มเป็นแบบเล่นโหมดกลางคืนได้สปอตไลท์อะไรเงี้ยสำหรับเล่นกลางคืนได้จะได้ยืดเวลาทำการอีกเขาบอกว่าจะเปิดเล่นกลางคืนเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะก็ประมาณนี้เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเท่านี้แล้วกันนะผมใครที่ชอบหรือสนใจอะไรหรือว่าอยากจะคุยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมนะครับสามารถไปกด subscribe ได้ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปเนาะก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบเท่านี้ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย